เชียร์ทัดแค่ขึ้นใช่ไหมเอาได้พี่น้องออพี่เป็นของน้องหน้าเมันเดิมตัวนี้นเดินเนาะขอใจเพื่อนน้องใจกับพี่น้าต่อพี่พี่น้อ,ยอ,อ,องยเขา z o ง m ขับเซน ลอยไปหน่อยก็แล้วไงจะด้ยจด้วยแล้วอต้อนรับกับทักทายสวัสดีนอสวัสดีนะโดยพลอปซีเบื่อุกุมสุกพลนสืบสานทางไทยฝั่งล้านทางเทศทางเหนือที่ตอนลับรับซุ่ช่องพาเพลินคือเกาพี่น้องเนาะ ใส่ซงใส่เ uh ชืเรียบร้อยนอยนูนน่างเลยห้างนีม้เมนันด้วยด้วยด้วยสบายดีสบายดีโอ้หกับ่เขาเขาเนี่ยเลรขาเที่ยงเลยเนาะ ผักเพียงย่ง,งกินได้น่ะโดยกินยงเลยกินมากระแทบกบกินมากะแบกระแทบไปหน่อยอออใส่ทรงใส่เส้นอะองหนึ่นงเนาะ เพื่อนกะในรับสินให้สร้างกินมันหรือเจ้่อยนี่ะสื่อมาเจ้าวะโอ้เออเออสบายเอทางู้เฮิม่อยว่าเดี๋ยวมีชิเรื่องถามนันหเดี๋ยว่อยถามมีเอ่อเรื่องเรื่องนกไสเนี่ยเดี๋ยวหอยถามอีกงเพราะว่าเมยเพิ่นบอกว่าเอ่าเพิ่งให้่อยถามใ่ไหม่า่าอเมยพี่น้อง

โอ้ไปอันนี้ผมใส่เศร้าที่บ่นกนันนี่มงบนี่มงคบมันใส่เศร้านี่บ่นแม่โอ้ไปนะใส่มงคบมุงอย่างเรียบร้อยพี่น้องเลยเนี่ยซีเนใส่แล้ขากหนึ่งเนาะต่อจากมงกบนี่็ซีเมน่ได้ดติ่งนี่เเ้ยพี่น้อง งงใส่มือานร่สนใส่มือรนี่ใส่มือเร่โอ้ใส่มือวาน,นโอ้ีใส่มื่อวานโอใส่กบวงยิบมรียกว่านาตางเนาะโอ้แน่นดีพี่น่อพันธิมาต่ทานดิพันธิโยบุงก่อนพี่น่อไงโยบุง นล้ตัวนีเนนน้เป็นหองแก้วได้เนาะฮะแม่ตัวนั้นเป็นหองเป็นใหญ่เนาะตัวนี้มากันกนนก้นอีกแม่นบ่อลกั้นอีกเนาะกัานตามคือที่ว่าคุยกันได้เนาะสองหอง คือชีย่งย่งจักวงเป็นไสเบอร์่างเยัย่งจักวงเอโอ้พี่เนาะยังังนี่เนาะังังนี่ใช้วงหนึ่นง,งมันวะนี่อีกนี่อีกเดี๋ยวสามวงพี่น้องเลยสันแล้วนี้ผ่าบนต๊กมาเนี่ยทสเปียกเลยเนาะ ตรงบานนี่เ <Merci> รื Catholic, ines, les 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 ่อนคองนี่เปียกบดิด้เลยพื้นไฟพิ่นนี่ยเป็นปูเอาฮะยังตุ้บปอืเอาเปล่นบิษฐป่ะะเป็นปะพอ เปบ่ปพอตีจ้็นบ้านจัแพ่์บ่พอนี่หมูคนสา้างคนส้างเรยวะหมูมนเพาว่าทำสร้างเพือนนั้นแต่ว่ามบ่กว่าแต่บุบบพอนี่ลูกติง,งนี่นออมากแล้วลูกติงเนาะเดี๋ยวมาเรบว้อย คือสิบพอลูกหลุดจริงเนระมึงหน่อยเดียวนึงใช่จันยังม้ยังมาบวกรบเหาออ๋อพี่จิวมาแป้นบวกนะส่งนั่นแหละเ,เ,เป็นพอเลวเปนไซส์เนท่าเลยครบเล้งึ<ม>่งอเป็นขึ้นทงเลยเนี่ยตามชั่วโมงชั่วโมงนี้นเห็ดอันี่วมงนี้เฮ็ดอันี่มันบวกลบเอนแมนแมน อยู่นี่อีกเนาะนย่างย่ย่งย่างหกแผ่นบน่คนหันชี่มีชองแปนนังขาดพี่นงเปนหลพอเป็นขาด,ดอยู่หกแผ่นเนาะเรียกว่าหแผ่นเรีว่ามนรวมกับตัวนี้น่่ะเรียกว่าเนะาะอไทีแน่หู้ต่ว่าหลวงพ่อแล้วขา อันอันทั้งทีมงานเพื่นเพื่นหุ้น่าเป็นาแเปลนเปล่นพรนี่ผู้เลแจงแจงแต่แต่แจงไมเปล่ดาวจันแจงดาวจันมันบ่แจงทังดาจันเนาะพี่พอหากแผ่นเด้เออ ถ่ามันพ่อเนี่ขาง่าใส่เส้นเล่นเลยเนาะโอ้ใช่แ่ปันลมมานี่ยปั่นล้มนีปันพวกนั้นหรือปั่นลายมาส่งมาเลยตัวเล็เป็นบไหนาวาเขาจะไปถ่าต่นงานสิบวนเดินเนาะเห็ดสวนทีนเห็ดเห็ดใดก่อนเนาะ ถาวามีเป็ดอย่ยังพือชิได้ยันแล้วได้ขาเนาะเหลือพ่อประกอบเลยด้เนาะเอออยู่ระว่างรอเนาะ ถาว่ากันวิธาในแป้นปูกะมันเชื่อเวลาแม่นอยู่ไรมันเลือกตัวนั้นพอหง่ามึนกันยังเห็นได้ทุกอย่างเนาะยังเห็นได้หลายอย่างอยู่ตัวใดจ้ะถ้าว่ามันมันทุกอย่างแรกมันเหลือแต่หม่งเดียวนี่เออมันจับเป็นเนาะแต่นี่มันยังหลายอย่างอที่เห็นตัวใดก็ได้แป้นนี่โมเมนต์ของมันบอกพอพูดว่ากันเฮ็ดคือโมเมนต์คลายชันคือนั่นเหยือน้องไสเอ้น อันนั้นได้กกย่ามันเลื้อเป็นเพราะว่าหนีบเขาด้วยเนาะนีบเขาคว่ำซิดของมันบนชอยกับอยแมนปาดกับปาดของมันครับมุดบอลจำเป็นนั่นใกรไขรบุหรี่กามันเละนี่ไงกายุกนี่เนาะพี่น้องเพราะว่าคือยังตกอยู่ยงเพื่อนที่เพื่อนที่แบบว่าทั่วไปคือว่าแต่แต่ตารางที่ผ่านบ้านอะเวลาจี้กล้องไปยังซี่นี่มันจี้ซองเห็นซอดพื้นออดตารางเลยนะพี่น้องเอย เนาะแต่นี่ก็ไม่ก็เป็นบางอันนิ่นดียวหน่อยอนะ่ะถือว่าเปิดคาาุ้มสามารถของเขานเน,ะนะาะอะไรแก่ไข่ไรแก่เป็นท่านนี้แ<น>ก่ไขได้แก่ไข่แล้ปลูคือว่าลปลูยามันจะได้ก็ยากแต่มันเลื้อแป่นเนาะเพราะว่ามันคุมมันห่างออกห่างออกแต่ละอย่างเนาะแต่ระเป็นปตะละปองกันกน,นี่แบบทีนน่นี่เนี่ยฉันได้ขึ้นนั่นเนาะ

เงียมนะเดินเขาึ้น้องใส่เขอนน้องใส่นะแม่เลยคือเธอต้องใสลไปวะเปนหาวะเออพอเาเขาบอกอยู่ออืน้องหนาได้ไมีรถฮยมีรถย่างไปเหรอนาะไปสิเพากงจะไปคือเอาเป้เนี่เาหามไป่ มีรถไปวาเี้อืมจีบบุมีว่จักกับมีบุมีบมีเบดย่างกันละไปสเปยย่างฮะย่างหอดคุณบัดเเขาเลิกแล้วเ้ามาช่าดีกว่าไม่มาว่ะก็เจ้ากัได้ แต่ว่าท <am>, uh, no ั้งค mm ่าบางคงปัญหาเจ้าอย่ดงเดีว่าบางคงก็ต้องใช้ปัญหาเจ้าดูเป็นบ่นอนใส่เสร็จอ๋อมาเด้อเรานองใส่ให้มาโน่นอือาจจะคือมาโนอนเถิดอือเอ้ามาโนอนเหมืแรงนี่ตื่นมากกับนั่นเลยข่าวเบี้ย อไยยต,ต,ตัเขามเขา่ in, าอะอือตรงยนตัขนี่ตัเขาเจ้เขาแหรเ่บิดแล้วอืตเวตแยงตัเข่าโอ้นี่ถ้าด้ต้เนาะตแรงงตั้เลยตั้ลยนเอ๋มืเออื่ียิตอีกบ่

แบบไก่หรอ่นี่ฮะไ่ต่ำมาตินั่งออกร่างกายเนาะออกกำลังกายแต่ว่าประตำเวรเจ้าสจ้าหน่อยกับผลเน่าจะต้องหัวเขาเจ้าจะออกก่อน เอาผลเล่าหัวเนี่ยเขาเจ้าจอกบบกันบบูได้เบิ้งได้เบิ้งไมไดเบิ้งมาเตี้ว่าเขาลักแหจะเขาไลักอันน้อยกขลักกันยังไอสร้างมันขึ้นหลังคาบ่อนะหาสัญญาณอือีเ ขึ้นใช่เป็นปันลมพี่น้องดูว่าน้องน้ำวายได้ตรีเลยบ่ชื่อสักทีหอ่างมเอานี่ฮะโอสบายแม่นอยู่หรอครับแม่เป็นนึงจบเลยเนี่ยนี่แบบแบบหลังคาเหล่าคนนี้เลยอแบบเดียวกันเลยกับหลังคาเหล่าน่ะจังหวก็ไ้ละมาจวัง xin cái gì mà mưa Ủa, bà sao? Muni Bỏ muni ba. Ba muni ba. Ba muni ba. Ba muni này Ba muni ba. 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 này muni ba. Ba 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 muni สักส <correction>? <ITA> <bio? S 1> ิอนอนย่งอ <qu ire> ันุสิงวะมานี่เนาะมาในมือกิารทำการมุงแล้วเนาะมุงแล้วก็สิลงมาใส่เช้นลุมพี่เนาะตาอาจารย์เอาแป้นมาอีกเจ้าอมบดอกแบะทังบ่าจันทร์พินเจ ไอ้แผ่นมาเนาะพอทางมันเจมงไวแล้วพี่น้องเยแต่มืาอนี้นี่อันเอ่อแผ่นจางสีมามืาอนี้มือทำการมุ้งพรมืาอนี้ยพัดใส่แผ่นปัดลมมืาอนี้ยพอใส่บุกบุปใส่เอ่อเช่นแล้วไปแล้ว่วนหนึ่งเนาะเต่ามันเจ๋งกันละ ชอร์กาวละชอร์กาวลนอินชินซีนก็ใส่สบอะั้นสุบชนะสุบชนะโอ้บอกสัางเปอุ้ยทักตกใจกระเทาะโลปลาอยู่ต่อตาสัางไปนี้มาครบเลยเหมือนเนาะสี่คน ทีมงานสี่คนไอมาสี่คนทีมงานไอ้มาสี่คนจิอาตัดอ่ิชยเ่ยเดยาิติัเนเป็นลมบอ่นเนี่ยที่าเยนม เงยหลงเต่อง okay. okay. ่ตนต้อเพือ้ยแค่ข okay. <ah <Yeah> UH, ึ้นไปไหมจำไเพิ่ะเฮ้ยขูเพิ่ขึ้น องเป็นกุลดีแล้วกนจับเลยเห็ดวยน้ำซางนบเผื่อว้บัาเวลาอันหนาวันไ้เห็ดเทียงหงเทียงหน้าก็ได้อันเห็ดเป็นได้เนอหัวด้วฮะเล่อบ่โอ้ตัดสนวหม Mm hmm. เป็นเป็นแบบร่ม mm hmm. อีกใส่ใส่ใช่เพนสางเลยอือไอเพรนเต๋อเล่นาะเป็นป mm hmm. ตับเลยเนาะเบิดบ่ไอเล่าต้มตาก,กินทีเรียบแล้วเนาะก็ได้ไปทั้งใดมันเนี่ย เออกำสังเก่าโฟล็อกวันเนาะไอ้งานพื้นนั่นเนาะขาเท่ดำราเลยเอาพน่อยเนาะการตัดเยียนสุดใหม่เนาะโอ้ยนั่นน่ะยอดขาสำหรับพิ่น uh? ี uh, um ่กับที่วาวิธีอย่างไรเนาะพี่น้องเป็นมาอัปเดต ทั้งเพื่อนของน้องน้ำไอ้ทั้งแม่พี่นอ้องอิปซีในเบิ่งในส้มกันอีกเทื่อเนาะว่าเฮิตเอดใส่ขันได้หมดเนาะเนาะอันนี้ก็เพิ่นกันลังใส่เส้นพี่อนเอาเลยจะกับคหกอย่างแรกจวนที่เหลือจะมันใส,ส่เส้นหนึ่งคือไมอ่แปน้นอ่าไม่เล่นกุพอก็เลยยังมุดใส่เนาะถามไปแปน้นทั้งเบาจันเพิ่นอยู่พี่น้องเนะาะแต่ที่นี่ทำไปแป้นอยู่อ่า ระวางลอนะ่อได้เพื่นกัขึ้นจะขก้นไปใส่แป้นปัดลม้มพีหน่อยถ้าเอวัมอนี้แผ่นอลูชิง่งเอวาสังซีนะเนาะกะดปมาณมาอนี้เอวะอทำการมุ่งเลยเันเนาะ่ะการิววามีอะไรเนะาะกแต่ให้